สวัสดีครับผมอีกแล้วนะครับกับชัชนะครับวันนี้จะมาสรุปข่าวอาร์เซน่อลในรอบสัปดาห์นะครับนะอันนี้ก็ไม่อยากเป็นสำรองครับอาร์เบไลป์ซิกกำลังติดต่อคว้าตัวโฟลารินบาโลกันกองหน้าอาร์เซน่อลในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีในช่วงซัมเมอร์นี้ตามรายงานข่าวจาก Sky Sports เยอรมันนะครับบาโลกันไม่ต้องการเซ็นสัญญาฉบับใหม่ของอาร์เซน่อลเนื่องจากเขาต้องการเป็นกองหน้าที่ได้รับการเลือกเป็นอันดับแรกซึ่งทางอาร์เตต้าไม่สามารถเสนอสิ่งนั้นได้นะครับรายงานระบุว่าอาร์เซน่อลต้องการบาโลกันอย่างน้อย สามสิบห้า ล้านปอนด์ดังนั้นจะมีหลายสโมสรที่สนใจในตัวเขาในซัมเมอร์นี้ ไลป์ซิกทีมจากบุนเดสลีกากำลังจับตามองเขาอย่างใกล้ชิดเพื่อต้องการเอาเขามาแทนที่คริสโตเฟอร์ เอ็นคูคูที่ย้ายออกไปนะครับนะบาโลกันก็มีโอกาสที่จะย้ายครับเพราะว่าอาร์เตต้าอาจจะไม่ได้ใช้นักเตะคนนี้นะครับเดี๋ยวดูกันอีกทีในช่วงซัมเมอร์นะครับ ไปกันต่อกับข่าวที่สองนะครับนะพร้อมแย่งถ้าไม่ต่อสัญญาสื่อเรนิวรายงานว่าไบรตันกำลังพยายามที่จะดึงตัวลิสเนลสันจากอาร์เซน่อลในช่วงซัมเมอร์นี้ไบรตันแสดงความสนใจลิสเนลสันปีกอาร์เซน่อลซึ่งกำลังจะหมดสัญญาเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์หากไม่เซ็นสัญญาฉบับใหม่นะครับลิสเนลสันยิงไปสามประตูจากการลงเล่นสี่นัดในฤดูกาลนี้แต่ต้องเผชิญกับการแข่งขันที่มาก จึงไม่ค่อยมีเวลาลงเล่นที่อาร์เซน่อลดังนั้นโอกาสที่จะลงเล่นอย่างสม่ำเสมอภายใต้การคุมทีมของโรเบโต เดอเซอร์บี้ ที่ไบรตันอาจจะมีแนวโน้มนะครับว่า เนลสันจะได้ลงเป็นตัวจริงนะครับนะก็น่าเสียดายนะครับถ้าอาร์เตต้าไม่ยอมต่อสัญญานักเตะรายนี้ครับเพราะว่าฤดูกาลต่อไปได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ต้องใช้โควต้าของนักเตะ เยาวชนเนาะนะครับนะต่อ ยังมีความเป็นไปได้ครับฟาบิโอ โรมาโนพูดถึงการย้ายทีมของมอยเซ่ ไกเซโดในตลาดซื้อขายซัมเมอร์ปี สองพันสิบสาม สองพันยี่สิบสาม นะครับนะความเป็นจริงก็คือไคเซโดคาดว่าจะออกจากไบรตันในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อย้ายไปยังสโมสรชั้นนำอาร์เซน่อลยังคง ที่น่าสนใจอยู่นะครับสำหรับไกเซโดเป็นอย่างมากนะครับและสำหรับอาร์เซน่อลสิ่งนี้ยังคงเป็นไปได้นะ ไบรตันขยายสัญญาของมอยไกเซโดแต่จากที่ สิ่งที่ผมเข้าใจคือสัญญาฉบับใหม่เนี่ยเป็นการทำให้เขามีสัญญาที่ยาวขึ้นและยังให้เงินเดือนที่มากขึ้นตามสัญญาไว้กับผู้เล่นด้วยแต่ความจริงคือไกเซโดคาดว่าอยากออกไปช่วงซัมเมอร์นี้คือไกเซโดเขา น่าจะอยากไป เล่นในถ้วยพวกยุโรปอะไรพวกนี้นะครับนะไม่ว่าจะเป็นยูโรปาลีกหรือไม่ก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะในมุมมองผมนะได้ทีมใหญ่ๆสนใจพอสมควรก็เป็นโอกาสที่ดีที่เขาจะย้ายไปโชว์ผลงานได้นะครับนะค่าตัวของเขาก็น่าจะแพงพอสมควรนะเก้าสิบล้านปอนด์นี่ก็แพงนะครับนะในความคิดผมนะก็ลองดูครับว่าซัมเมอร์นี้จะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับไคเซโดนะครับนะ